ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับ ท่าสุดท้ายเราเรียกท่านี้ว่า basic walk นะครับ basic walk คือการเดิน นะครับลักษณะการเดินทั้งหมดมีทั้งหมด 18 ก้าวด้วยกันนะครับ มันมีลักษณะการเดินทั้งหมด 18 ก้าวด้วยกัน ซึ่งจะเป็นท่าที่ผสมผสานนะกันเข้ามา เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ เราจะนับแบบนี้นะครับ เราจะนับแบบนี้นะครับ เวลาเดินขึ้นไปนะครับ นับนะเป็น 1 2 3 แตะ นับต่อนับเป็นขาที่แตะเป็นนะครับ 4 5 6 จังหวะ 6 เบี่ยงตัวครับ แล้วใช้เท้าซ้ายมาแตะ 6 แตะแล้วนะครับเป็น ต่อไปครับเป็น 7 8 9 แตะ คราวนี้ถอยหลังลงครับลง 10 11 12 แตะ ด้านข้างครับไป 13 14 15 แตะกลับครับ 16 17 18 แตะ ทั้งหมดมี 18 ดูต่อเนื่องนะครับ คราวนี้ดูต่อเนื่อง พร้อมนะครับ 1 2 เริ่มครับผมไป 1 2 3 แตะ 4 5 6 แตะ 7 8 9 แตะ 10 11 12 แตะ 13 14 15 แตะ 16 17 18 แตะ ทั้งหมดมี 18 ก้าวนะฮะ ลองดูครับ